เพราะว่าเขาเป็นเสื้อเจ้า แล้วก็ถึงจะไปไสก็ยังเป็นเสื้อเจ้าคือเก่าแล้วก็ประชาชนก็เอิ้นเจ้าคือเก่าบ่มีหยัง ชีวิตการเป็นอยู่หลังจาก ตอนระบอบเก่าระบอบใหม่ก็คือการพอมีสิทธิเสรีภาพเท่ากัน เท่ากับแบบระบอบเก่าหั่น บ่หมายความว่าเป็นเสื้อเจ้าแล้วระบอบใหม่เพิ่นจะให้ตัดสิทธิ์ แนวอื่น บ่แม่น เช่นตัวอย่างแต่ก่อนมีการเลือกตั้งเขาก็มีสิทธิ์ป่อนบัตรและในระบอบใหม่การเลือกตั้งเขาก็มีสิทธิ์ป่อนบัตรคือกันและการดำรงชีวิตก็แม่น ธรรมดาเขาอยากไปพักผ่อนไปประเทศ
วันนี้ในวัย 28 ปี เจ้ามิ่งทองสวรรค์ชัยสารทำงานเป็นมัคคุเทศก์ และมีชีวิตเรียบง่ายเฉกพลเมืองลาวคนหนึ่ง กับครอบครัวที่บ้าน ซึ่งเป็นร้านค้าเล็กๆในตัวเมืองหลวงพระบาง ไม่ห่างจากอดีตพระราชวังหลวงริมฝั่งโขงเท่าไหร่นัก ดอกลั่นทม หรือที่ชาวลาวเรียกว่าดอกจำปา ดอกไม้ประจำชาติลาว เบ่งบานอยู่บนภูสี ดอกเก่าร่วงไป ดอกใหม่บานขึ้นแทนที่ วันแล้ววันเล่า ปีแล้วปีเล่า ผ่านกาลเวลาที่ไม่เคยย้อนกลับหลัง เหมือนสายน้ำโขงที่ไม่เคยไหลกลับคืน ความเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งใหม่คือความจริงแท้แห่งสรรพสิ่ง ที่ใครก็ยากจะแข็งขืน